ฮัลโหลครับ
อ่าครับผม
ครับผมชื่อโจครับผม
ครับโจอายุเท่าไหร่ครับ
อ่าเดือนนี้ยี่สิบหกครับ
อ่าครับโจมีอะไรจะถามแอดมินครับผม
คือชอบผู้หญิงคนหนึ่งครับเขาเป็น
อ่าฮะ
เป็นน้องสาวเพื่อนผมเอง
อ๋อเป็นน้องสาวเพื่อน
เพื่อนมันก็บอกว่าน้องน้องก็โสดเนาะน้องไม่เคยมีแฟนด้วย
อ่าฮะ แล้วเพื่อนรู้ไหมว่าเราชอบน้องเพื่อน
คือ น่าจะรู้เลยครับ
อ่าไม่เคยคุยกันเรื่องนี้ครับ
ก็ไม่เคยคุยกันแบบจริงจังครับแต่ว่าเคยเจอน้องเขา เพื่อนผมจะชอบชวนน้องเขาไปดูหนังด้วยดูกับผมด้วยเงี้ยสามสามคนเงี้ยครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ปัญหาหลักๆจริงๆที่เราไม่กล้าจีบน้องเขาคือเกรงใจเพื่อนเนี่ยแหละ
ก็อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
อีกส่วนหนึ่งคือ
ผมก็แบบว่าไม่มีความมั่นใจตั้งแต่เลิกกับแฟนตั้งแต่ตอนม หก ก็ไม่มีแฟนอีกเลยผมตัวอ้วนด้วยเงี้ยนะ
อ้วนนี่อ้วนแค่ไหนอ้วนแบบหุ่นหมีหรือว่าอ้วนแบบอ้วนเลย
คนนี้ครับ
เฮ้ยหุ่นหมียังไม่เท่าไหร่หุ่นหมีก็ยังเป็นสเปคของผู้หญิงอีกหลายๆคนนะหลายๆคนชอบผู้ชายหุ่นหมีนะครับกอดหุ่นดี
ครับ
เรื่องหุ่นเรื่องอ้วนอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่องภายนอกครับถ้าโจอยากหุ่นดีขึ้นโจสามารถออกกำลังกายได้
ตอนนี้กำลังเริ่มนะครับ
ใช่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอหุ่นดีก่อนแล้วค่อยไปจีบน้องเขานะครับอย่าน้องเขามีแฟนไปก่อนนะ
ครับ
อันนี้เรา
ผมก็กลัวอย่างนั้นแหละครับ
อันนี้ไม่ต้อง
ผมถึงได้โทร
อันนี้ไม่ต้องรอไม่ต้องรอจีบไปก่อนเราสามารถออกกำลังกายไปด้วยได้คือหุ่นหมีไม่เป็นไรหุ่นหมีเนี่ยผู้หญิงยังชอบแล้วก็ถ้าเกรงใจเรื่องเพื่อนคุยกับเพื่อนให้เคลียร์คือถ้าเราจะจีบจริงจังจริงๆอ่ะก็บอกเพื่อนไปเลยเผื่อเพื่อนอาจจะเปิดทางให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นพอเคลียร์เรื่องเพื่อนเสร็จแล้วก็เริ่มจีบน้องเขาได้เลยแต่ว่าอย่าไปรุกหนักเกินนะอย่าไปทำให้น้องเขาอึดอัดคือถ้าเราเจอในชีวิตจริงเนี่ยเราไม่ต้องพยายามทักไปใน
ครับผม
ไอ จี ก็ได้ครับ ถ้าเจอกันก็เออแยบแยบคุยกันแซวบ้างแต่ว่าถ้าแบบยิ่งพยายามเข้าใกล้เธอยิ่งพยายามขอให้เพื่อนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเปิดโอกาสให้คุณอยู่กับน้องเขามากขึ้นอย่างเงี้ยน้องจะรู้สึกอึดอัดทำตัวเหมือนเดิมแต่ค่อยๆเพิ่มความสัมพันธ์เพิ่มความใกล้ชิดค่อยๆขยับเข้าไป
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอให้สมหวังในรักครับมีข่าวดีอะไรก็อย่าลืมมาบอกกันด้วยนะ